สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้โซ่ราวลิ้นนะครับแล้วก็ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ราวลิ้นนะครับ มีอาการสึกไวผิดปกตินะครับสึกไวยืดไวยางกลิ้งโซ่หายไปเลยนะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างวันนี้นะครับมีคำตอบ ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังอย่างแน่นอนนะครับทุกท่านแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูประเด็นแรกประเด็นหลักๆนะครับที่ทำให้โซ่ราวลิ้นมีอาการหอนนะครับเมื่อเราเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นใหม่กันก่อนเลยนะครับทุกท่านนะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นของใหม่นะครับสิ่งหนึ่งที่เรามักจะไปซื้อมาใส่นั่นก็คือไอ้ยางขาวๆที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ปลายกระบอกดันโซ่นั่นเองนะ ยางขาวๆอยู่ปลายกระบอกดันโซ่ถ้าหากว่าเป็นแบบแต่งมันจะยาวนะครับถ้าเป็นแบบแต่งเป็นก้อนสีขาวแบบนี้มันจะยาว พอยางกดโซ่ราพอยาง อุดกระบอกดันโซ่ราวลิ้นมันยาวทีนี้ถ้าหากว่าเราไปเปลี่ยน โซ่ราวลิ้นใหม่ยางกลิ้งใหม่ยางกดใหม่มันจะทำให้ แขนกดโซ่ราวลิ้นนะครับมันจะทำให้แขนแขนกดโซ่ราวลิ้นนะครับมันตึงเกินไปมันไม่มีระยะฟรีมันไม่มีระยะให้ตัวเลย นะครับอ่าบางครั้งนะครับถึงขั้นต้องคลายน็อตอ่าใต้กระบอกดันโซ่ราวลิ้นออกถึงจะใส่แขนกดโซ่นะครับถึงจะใส่ได้นะเพราะว่าไอตัวยางที่ขาวๆมันยาวเกินไปนะครับมันยาวเกินไปมันก็เลยไม่มีระยะยุบตัวลงไปนั่นเองนะครับทุกท่านนะเราจำเป็นจะต้องทำการตัดนะครับถ้าหากว่าเราไม่ตัดปล่อยให้โซ่ราวลิ้นมันตึงมันจะหอนนะครับทุกท่านและยางกลิ้งยางกดมันจะสึกหรอเร็วโซ่ร้อนเร็วมันก็ต้องยืดเร็วนะครับแล้วก็โซ่ราวลิ้นของเราจะต้องมีระยะฟรีให้ตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับทุกท่านเมื่อทำการไล่ลมแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ยางกลิ้งโซ่นะมันก็เลยมีระยะฟรีที่เยอะสักนิดนึง ถ้าใส่ยางกลิ้งโซ่เข้าไปแล้วระยะฟรีมันจะน้อยลงนะครับทุกท่านนะอันนี้ เราจะต้องทำให้มันมีระยะฟรีให้ได้นะครับเพราะว่าพอข้อเหวี่ยงเอ่ยเฟืองราวลิ้นเอ่ยเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเอ่ยมันไม่ได้หมุนเป็นวงกลมนะครับมันจะมีระยะรุนสักนิดนึงนะครับดังนั้นโซ่ราวลิ้นจะต้องมีระยะให้ตัวได้นะครับไม่งั้นนะครับเฟืองปงเฟืองปั๊มมันจะสึกหรอมันจะหอนมันจะดังนั่นเองนะครับถ้าหากว่าโซ่ราวลิ้นมันตึงเกินไปนะครับทุกท่านนะ นั่นก็เป็นประเด็นแรกนะครับที่เราได้พบเจอปัญหานะครับก็คือเรื่องของกระบอกดันโซ่ราวลิ้นกับโซ่ราวลิ้นยางกลิ้งกดยางกลิ้งยางกดของใหม่นะครับอ่ามันจะพังก็เพราะว่าไอ้ยางก้อนขาวๆที่เราเอามาใส่ ตรงปลายกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนั่นแหละหวังจะให้มันตึงนะครับแต่สุดท้ายโซ่ราวลิ้นใหม่มันก็ตึงเกินไปนะครับมันจะทำให้มันหอนมันร้อนแล้วมันก็จะสึกหรอเร็วนะครับอ่าถ้าเป็นโซ่ราวลิ้นเก่าใส่ได้เลยนะครับทุกท่านใส่ได้เลยเพราะว่ามันจะยาวขึ้นมันจะตึงได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าโซ่ราวลิ้นใหม่แนะนำให้ตัดออกประมาณสองมิลสามมิลนะครับทุกท่านนะสำหรับยางอุดกระบอกดันโซ่ตัวสีขาวๆนะครับทุกท่านเอาละทีนี้นะครับเราก็ เข้ามาพูดถึงเรื่องของประเด็นที่สองที่ทำให้โซ่ราวลิ้นยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ของเรามันสึกหรอเร็วนะครับ เรื่องที่สองนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำและก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆเลยนะครับเรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องของระดับน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับพี่น้องรู้ไหมว่าระดับน้ำมันเครื่องนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับอ่าถ้าเรามองจากมุมอย่างนี้นะครับระดับน้ำมันเครื่องนะครับจะอยู่เกือบกึ่งหนึ่งของเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับทุกท่านนะหรือว่าบริเวณตัวอักษรด้านล่างนั่นเองนะครับจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนไว้อยู่นะครับนั่นก็คือระดับน้ำมันเครื่องจะอยู่ประมาณตัวอักษรนะครับดูดีๆนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันขาวอยู่ตรงไหนก็ขาวอยู่บริเวณตัวอักษรนะ จุดนี้ก็คือน้ำมันเครื่องมาถึงนะครับถ้าเลยขึ้นไปเป็นสีเหลืองๆนั้นก็ เป็นช่องว่างเฉยๆนะครับ หลักการทำงานก็คือเมื่อเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องหมุนมันจะ สลัดหรือว่าดีดเอาน้ำมันขึ้นมาช้อนเอาน้ำมันขึ้นมาหาโซ่ราวลิ้นโซ่ราวลิ้นก็จะดึงเอาน้ำมัน วิ่งไปหล่อเลี้ยง ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่เฟืองราวลิ้นนะครับแล้วก็สลัดมาหาลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงบ้างละสลัดมาหา กระบอกดันโซ่ราวลิ้นบ้างละนะครับอ่าอันนี้ถ้าน้ำมันเครื่องขาดแน่นอนครับโซ่ราวลิ้นของเราร้อนนะครับแล้วก็ไปทำให้ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ละลายนั่นเองนะครับดังนั้นเราดูได้เลยนะครับว่าระดับน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับถ้าหากว่าใครทำน้ำมันเครื่องขาดก็เตรียมตัวเปลี่ยนได้เลยนะครับ